ทีนี้ทหารนั้นก็ได้เดินทางมาหาเรา ท่านก็บอกว่านเรน ผมขอขอคุยกับท่านสักนิดหนึ่งได้ไหม อ้าวมึงมาอีกแล้วไอ้หานี่ กูยังไม่ได้พักผ่อนเลยมึงโผล่หัวขึ้นมาอีกแล้วมีแต่เรื่องก็เรื่อง มันเรื่องอะไรกันนักกันหนาไว้หาพวกนี้ เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ เพราะว่าทำไมสำคัญจริงๆเนี่ยกับผมเนี่ยไม่มาหาท่านหรอก มันเรื่องอะไรวะอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ยังมีแม่ทัพที่จงรักภักดีกับชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ไอ้ที่ว่านับได้ที่ซื่อสัตย์จริงใจเนี่ย ที่ไม่ขายตัวแปรพักเนี่ย ยังเหลืออยู่ห้าคน ตอนนี้เขาปรึกษาหารือกันแล้วว่า เขาจะทำการสาปแช่งชิงชัง ให้ราชวงศ์วรให้ราชให้ชัยวรมันที่แปดเนี่ยล่มสลายภายใน ไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละ เขาก็ให้ผมเนี่ยมาเชิญท่านไปเป็นประธานพิธี เพราะตัวท่านเองนั้นเนี่ยคือสายเลือดวรมัน คือแม่ทัพทั้งห้าเนี่ยเขาต้องการเพียงแค่ท่าน ไปนั่งอยู่ไปนั่งเป็นประธาน ไอเราก็เลยกลับมาพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมา ไอเราก็เลยบอกว่าโอ๊ย ตั้งแต่กูเป็นเจ้าเมืองมาเนี่ยกูก็ไม่เคยถือดาบฆ่าคนสักทีสร้างแต่ปราสาทหิน ชีวิตของกูไม่เคยแบกไม่ไม่เคยแบกความโกรธ ไม่เคยแบก ความทะยานอยาก อะไรเลยอ่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะท่านเนี่ย ท่านพอมีอะไรจะเป็นสักขีพยานว่าผมมาหาท่านเนี่ย อย่างน้อยๆแม่ทัพทั้งห้าเขาจะได้เชื่อใจว่าผมเนี่ยมาหาถึงมาถึงท่านแล้ว ก็บอกว่าได้ได้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะเขียนหนังสือไปแล้วก็ประทับตากู ให้เอาไปให้แม่ทัพทั้งห้าคนมาดู ถ้ามันจะสาปแช่งชิงชังจะฆ่าจองเวรจองผลาญยังไงก็สุดแล้วแต่มันกูให้สิทธิ์มันเต็มที่ โอ้ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว กับผมก็จะได้สบายใจว่า ผมนั้นเนี่ยไม่โกหกแม่ทัพ เราก็เลยเอากระดาษไอ้กระดาษปอฟานน่ะเขาเรียกว่ากระดาษไอ้ กระดาษแต่ก่อนแต่ก่อนหนาๆน่ะ เขียนหนังสือกึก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 ขึ้นมา ไปตาประทับชุบขึ้นมากับม้วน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 เอาเชือกมาผูกปั๊บก็ให้มันก็ใส่ไอ้ มันก็ใส่ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกใส่กระบอกไม้ไผ่อะ ชึบ มันก็หอยมันก็ขี่ม้าไปเลย พอมันขี่ม้าไปปั๊บ สักพักหนึ่งมันก็เลย เขาเรียกว่าสิบห้าวันนี่มั้ง มันก็เดินทางมาหาทางนี้มาด้วยความรีบเร่งมาปั๊บมันก็เลยนั่ง มันก็เอามึงมึงมาเหนื่อยๆมึงนั่งพักแล้วก็กินน้ำกินท่าก่อนเถอะ ผมอยากจะมารายงานท่านครับ รายงานเรื่องอะไร ก็เรื่องพิธีการสาปแช่งในครั้งนั้นแหละ อ้าวพิธีการสาปแช่งเนี่ยมันมีจริงนี่ มันมีจริง แล้วก็น่าจะสำเร็จจริง เพราะว่าฤาษีสิบห้าตนตนเนี่ย ท่านเดินทางออกจากเขามาจากถ้ำมาเนี่ยมาประกอบพิธี เพื่อต้องการอยากทวงความยุติธรรมให้กับชัยวรมันที่เจ็ดคืน เขาทำกันยังไงล่ะพิธีกรรมนั่นน่ะ จริงๆเรากับผมเนี่ยก็ไม่เคยรู้หรอกว่า มันเป็นพิธีกรรมที่แปลกนะท่าน เขา ก่อไฟ แล้วเขาเก่ากระทะทองเหลืองนี่นะ ร้อยหูร้อยโซเนี่ยสี่หูเนี่ย เอาไปแฝนเอาไว้อยู่บนอยู่บนไหนเขาเรียกว่าอยู่บนตังสามขา แล้วเขาก็จุดไฟน่ะเผาจนกระทะนี่มันร้อน แล้วต่อจากนั้นเขาก็เอาหอกเอาดาบเอาทวนเอามีดเอากริช มัดกันเลยแล้วก็เอาไอ้เอาเอาเอาคมน่ะขึ้นฟ้า เอาตัวมันน่ะเอาด้ามมันน่ะลงกระดิลงลงกระทะ ที่นี่ฤาษีเนี่ยทั้งสิบห้าตนเนี่ย ท่านก็เลยทำพิธีสวด สาปแช่ง เพื่อให้ฟ้าดินได้รับรู้ว่าที่ต้องสาปแช่งเนี่ยก็เพราะว่า บุคคลผู้ทำกระทำต่อ ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย สมควรจะได้รับภัยพิบัติ เพราะตั้งแต่สิ้นราชวงศ์ชัยวรมันที่หกมาเนี่ย ไม่มีกษัตริย์ คนไหนหรอก ที่จะทนุถนอม พระสงฆ์นิกรเนี่ย แบบเอาจริงเอาจังเท่ากับชัยวรมันที่เจ็ด และก็เป็นกษัตริย์คนเดียว ที่พระสงฆ์นิกรเนี่ยเข้าถึงตัวและก็รักใคร่เอ็นดูมากที่สุด ถึงกับขนาดว่านี่คือเป็นบิดาแห่งกษัตริย์เลยล่ะ ในฤาษีท่านก็เลยพูดลำพึงลำพันกันขึ้นมา แบบเอาจริงเอาจัง ก็เลยบอกไว้ว่า ถ้าการสาปแช่งในครั้งนี้เนี่ย มันจะตกนรกเจ็ดเจ็ดขุมเจ็ดเจ็ดชาติ เขาก็พร้อมที่จะยอมตก แต่เขาเองเนี่ยทนไม่ได้ที่เห็นคนถอย ซาตานโฉดชั่ว ถืออาภิสิทธิ์เนี่ย ไม่มีทศพิธราชธรรมเนี่ย ขึ้นมาครอง แล้วก็อ้างเดชานุภาพบางอย่าง ลบรัศมีของชัยวรมันที่เจ็ด และมีหนำซ้ำ ตอนที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ บั่นทอนทุกวิถีทาง เพื่อให้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจนตรอก แล้วก็แพ้ภัยตัวเอง แต่ด้วยเหตุบุญ ที่ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยสะสมมานาน ทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ไม่ได้ลงจากตำแหน่งการเป็นกษัตริย์ และก็เป็นแล้วก็ต่อแล้วก็แถมยังทำหน้าที่ การเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งราชวงศ์วรมัน เท่าที่กษัตริย์ขอมนี่เนี่ย เคยมี เคยปกครองบ้านเมืองมา ฉะนั้นการสาปแช่งในครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันจะเป็นไปเพื่อความล่มจม ของตระกูลชัยวรมันที่แปด ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว ขอให้ฟ้าและดิน จงเข้าใจ การสาปแช่ง ของพวกเราเหล่าฤาษี ที่กระทำในครั้งนี้ด้วยเถิด จากนั้นฤาษีก็เลยเรียกทหารเนี่ยเขาเรียกว่า แม่ทัพทั้งห้าเนี่ยกรีดเลือด กรีดข้อมือ แล้วก็เอาเลือดนี่ใส่ขัน กรีดทั้งห้าคน พอกรีดทั้งห้าคนขึ้นมาก็เอาเลือดอันนี้ไปให้ฤาษีนี่ ทั้งสิบห้าคนเนี่ยทำการสาปแช่ง แต่ว่า สวดถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนนะ เออ สวดถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนถามว่าเลือดนี่มันต้องปาดแล้วปาดอีกละมั้งเนี่ย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่กรีดเลือดเสร็จปั๊บก็ไปให้ฤาษีฤาษีท่านก็สวดมนต์พึมพำพึมพำพึมพำ สวดไปสวดมา ฤาษีนั่นก็เลยให้ไอ้ ทหารนี่ให้แม่ทัพ ทั้งห้าคนน่ะดื่มกันคนละอึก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  แล้วก็ให้สาบานตัว ไอ้แม่ทัพทั้งห้าคนก็เลยพูดต่อหน้าไฟกำลังลุกโชติช่วงในขณะนั้นว่าการกระทำของพวกมึงในครั้งนี้เนี่ย ไม่เป็นที่ยอมรับของประสบนิกร แม้กระทั่งกู มึงก็ยังจองเวรจองกรรมเข็นฆ่า ฆ่าครอบครัวของกูคนแล้วคนเล่า เพื่อต้องการอยากให้กูจนตอกและต้องไปรับใช้มึง แต่ว่าคนอย่างกู มีศักดิ์ศรี และก็มีดีพอที่กูขอเลือกนายเพียงแค่คนเดียว คนอย่างกูจะไม่ขอมีนายสอง ถ้าตราบใดที่แผ่นดินของกูไม่กลบหน้าไม่กลบหน้ากู หลังจากที่กูสิ้น คำอธิษฐานอย่างนี้ ถ้ากูจะเป็นซาตานสวมบทบาท การเป็นโจรถอยโค่นล้มราชบัลลังก์ พวกมึงก็อย่าโกรธกูเลย เพราะว่านี่ คือสิ่งที่ มึงน่ะควรจะได้รับจากพวกกู และกูทั้งห้านี่แหละ จะขอเป็นตัวแทน พระสกนิกร ทุกคน ที่พวกมึงได้เหยียบย่ำ <coughs> ได้ขยี้หัวใจ แทนที่พวกมึงนั้นเนี่ย จะเรียนรู้ ชีวประวัติ ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อจะนำมาเป็นแบบอย่างของกษัตริย์องค์ต่อไป แต่พวกมึงนั้นเนี่ย เห็นชัยวรมันที่เจ็ดแล้ว ต่างก็เจ็บปวดอิจฉาริษยา และก็จองเวรจองกรรมบั่นทอนชีวิตทุกวิถีทาง เพื่อให้ท่านนั้นสวรรคตเร็วๆมึงจะได้เสวยสุข กับอำนาจวาสนาที่ท่านนั้นฟูมฟักบ้านเมืองมาด้วยความเจริญรุ่งเรือง หวังว่าเมืองนั้นจะตกจะ หวังว่าเมืองนั้นเนี่ยจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร โดยที่ว่าทรัพย์สมบัติของชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยท่านหามาอย่างมากมาย แต่เอาเถอะ กูไม่ได้ให้มึงไปเสวยสุขถึงขนาดนั้นหรอก แม่ทัพทั้งห้าคนเนี่ย ขอเอาเลือดและชีวิตเป็นประกันว่า ถ้าตราบใดแผ่นดินไม่กลบหน้า จะไม่มีใครหรอกยุดความชั่วร้ายของกูที่มีต่อบัลลังก์ของมึงได้ ต่อจากนั้นเป็นต้นมาก็ดื่มกันคนละอึกเสร็จปั๊บต่อไปให้ฤาษี ฤาษีเนี่ยท่านก็เลยเดินมาเนี่ยเดินมาท่านก็เลยเอาเลือดเนี่ย เทสาดเข้าไปใน ในไอ้เขาเรียกว่าใน ในไอ้เหลาในไอ้หอกในไอ้ทวนที่มันที่มันร่อนๆอยู่เนี่ยเอาเลือดเทสาดไปเทสาดไปให้มันหมด ทำพิธีกรรมอยู่อย่างนี้น่ะเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกัน ไม่เป็นตาลับไม่เป็นตานอน แม่ทัพทั้งห้านี่ก็สู้ตายกันไปข้างหนึ่ง เพื่อต้องการอยากจะคิดบัญชี ฤาษีท่านก็ไม่ถอย ไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอะไรมันนั่น เพื่อต้องการอยากจะทวงความยุติธรรม หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่รู้ว่า ราชวงศ์วรมันเนี่ย ต่างก็ ล่มสลายด้วยคำว่าหนึ่งมีศัตรูสองทาง ทางที่หนึ่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องเหล่านี้ เกี่ยวกับแม่ทัพของชัยวรมันที่เจ็ด อันที่สอง ห้าหัวเมืองก่อการกบฏแยกตัวเป็นอิสระ พอจากนั้นข่าวของราชวงศ์วรมันที่แปดก็แพร่งพรายออกมาว่า อีกไม่นานดอกก็จะล่มสลาย เพราะตอนนี้น่ะก็แค่ประคับประคอง เอาทหารไปตีตรงนั้นทีเอาทหารมาตีตรงนี้ที และที่สำคัญที่สุด ทหารที่เคยจงรักภักดีต่อชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยออกปากเลยว่า ทำไมมันไม่มีความสุข เหมือนกับ อยู่กับชัยวรมันที่เจ็ด หรือว่ากษัตริย์คนนี้บารมีไม่ถึงที่จะมาปกครองบ้านเมือง ต่อจากนั้นนกสองหัวต่างๆก็เริ่มเห็นเงาหัวของตนเองแล้ว เริ่มเห็นเงาหัวเงาหัวไปเงาหัวมา แต่ทีนี้ นับจากนั้นเป็นต้นมาอีกไม่นาน นะ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า สงครามการเมืองที่มันเกิดขึ้นกับเขมรนั่นคือการสาปแช่งในอดีตชาติ ที่มันมีที่มันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน